สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DIY วันนี้มา รีวิวตัวนี้ สำหรับท่อตัน นะครับ เนี่ยตัวนี้ท่อตัน นะครับท่อระบาย น้ำทิ้งของอ่าง ล้างจานนะครับมันตันเลยซื้อสั่งตัวสปริงทะลวงท่อมานะครับความยาว10 เมตรตัวนี้ก็มี3เมตร5เมตรนะครับแล้วแต่นี่สั่งมา10 เมตรนะครับการใช้งานก็คือปลาย วายตัวสปริงให้มันสุด ไปทางนู้นนะครับ มันเป็นแนวเส้นตรงนะครับแล้วก็จะมีให้คนอีกคนหนึ่งมาประคองตรงนี้นะครับคอยหย่อนลงไปแล้วก็ทำการหมุน นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับกดสว่านให้หมุนตามเข็มนะครับก็คือหมุนดันเข้า พอเวลาจะเอาออกนะครับก็ หมุนทวนกลับมาคืนนะครับตัวสว่าน นะครับประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยก็กดประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ต้องมีคนประคองฝั่งนู้นด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็เข้าไปเรื่อยๆครับนะ ประคองไว้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ แต่ต้องเอานี้ตึงตึงพอดีนิดหนึ่งครับก็ประคองไปด้วยมันก็จะดันเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ผมดันเข้าไปแล้วประมาณ7 เมตรกว่านะครับอันนี้จากนี้ไปนู้นเดี๋ยว ทำการจะดึงออกคืนนะครับท่อน่าจะไม่ น่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่ามีเศษผมเต็มไปในท่อเลยตอนแรกนะครับอันนี้ ตัวสปริงตัวนี้ปลายเนี้ยจะเป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับใช้กับสว่านไร้สายก็ได้นะครับเดี๋ยวให้พี่เขา ถอยกลับเสียบประคองไว้เดี๋ยวผมจะกดถอยกลับนะครับ เห็นไหมครับ มาละเขาก็เริ่มถอยมา ประคองไว้เสียดึงเบาๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาประมาณ 7-8 เมตรแล้วครับนานหลุดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลายสายปลายตัวสปริงทะลวงท่อฝั่งนู้นนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวสปริงแบบนี้นะครับ มีเส้นผมมีขนนู่นนั่นนี่นะครับ ที่ไปติดอยู่ข้างในนะครับ ท่อเนี้ย นะตอนแรกมันตันนะครับ น้ำ ล้นตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ตัวนี้10 เมตร ราคากี่บาท
ร้อย
100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่มีสว่านอยู่แล้วก็อยากจะ service ตัวเองก็ตามนี้ นะครับหย่อนไปแล้วก็หมุนขวา นะครับ กดไปทางขวาคือดันเข้า นะครับ หาคนมาประคองฝั่งนี้1คน นะครับ แล้วก็เราก็หมุนจากทางโน้นนะครับ ถ้าหมุนออกนะครับ กด ย้อนกลับนะครับ ตัวสว่านนะครับ อันนี้โอเคนะครับ ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็น่าจะโอเคละ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ดันไปสุดคือประมาณ8 เมตร นะครับ น้ำตัวนี้ก็หายไปเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ นี้สำหรับ ท่อตันนะครับ ก็ใช้สปริงทะลวงท่อได้ สำหรับนี้ สวัสดีครับ